มาที่ 3 นางเอกค่ะ น้องมิวนิษฐา น้องแยมมัธิรา แล้วก็น้องแพทริเซียกู๊ดค่ะ ก็รวมตัวกันมาสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะ ปีหน้านะคะสามสาวก็เตรียมจะมีผลงานให้แฟนๆ ได้ชมกันจุใจเลยทีเดียวค่ะ เฉพาะน้องมิวเนี่ยก็ 3 เรื่อง 3 รสนะคะ ก็มีซีรีส์เลือดมังกรตอนสิงค่ะ ก็รับบทเป็นจีรัสยาเด็กสาวชาวจีนที่ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัว แล้วก็มีตามรักคืนใจกับบทหนูนาที่ต้องปลอมตัวเป็นชาวไร่เพื่อตามหาพ่อนะคะ เรื่องนี้ก็ประกบคู่หนุ่มณเดชน์นี่แหละค่ะ แล้วก็ยังมีชาติพยัคฆ์นะคะ ในบทคุณหญิงพลอยหญิงสาวสูงศักดิ์ที่หลงรักทาสในเรือนค่ะ ก็เตรียมเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วนะคะ ด้านน้องแพทริเซียมี 2 เรื่องค่ะ ลมซ่อนรักในบทอันนานักธุรกิจหญิงนะคะ แล้วก็มีบ่วงอธิษฐานค่ะ เป็นละครพีเรียด แล้วก็ยังมีน้องแยมมัธิรานะคะ กับละครบูแอคชั่นค่ะ หัวใจปัตตภีเรื่องนี้มารับบทเป็นนักฆ่านะคะ เป็นหญิงสาวเงียบขรึม แล้วก็ยังมีดอกไม้ใต้เมฆด้วยเรื่องนี้ก็จะเป็นสาวร่าเริง ก็ติดตามผลงานของนางเอกสาวของทั้งช่องสามของทั้ง 3 คนได้เลยนะคะ ผลงานเยอะจริงๆ เตรียมจะให้ชมกันแต่ละคน
ครับผมเราเรียกว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่านอกจาก 3 เรื่องที่เป็นล็อตใหม่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ได้เห็นเหมือนกับ preview นะฮะ preview ให้ดูก่อ่นสำหรับทั้งปีเลย
ใช
โอ้โห มีแต่เรื่องน่าติดตามทั้งนั้นเลยอ่ะตื่นเต้นมากครับ
ใช่แล้ว